What is the best vaccine in your opinion?
Pfizer.
I got the Moderna.
Pfizer.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ใจกลางสนามหญ้านะครับตรงนี้ไม่ใช่ท้องสนามหลวงนะครับแต่นี่คือกรุงวอชิงตันดีซีครับและข้างหลังก็คือ The White House นะครับทำเนียบขาวนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยคือด้านหลังนะครับน่าจะใช่ด้านหลังนะครับเพราะเมื่อกี้ผมไปด้านหน้ามาเอาไปดูรูปด้านหน้ากันหน่อยนี่จากตรงนี้มุมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับกลางสนามหญ้าปุ๊บหันมาอีกด้านหนึ่งโอ้โห นี่คือ The Washington Monument นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับว่า The Washington Monument เนี่ยนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปในช่วงสถานการณ์ปกตินะครับที่นี่เนี่ยนะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะครับสามารถซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปได้เลยชมวิวจากข้างบนนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับไม่ให้คนขึ้นนะครับด้วยสถานการณ์โควิดนั่นเองครับถ้าสถานการณ์คลี่คลายกว่านี้นะครับคิดว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็สามารถขึ้นได้ครับอย่างตอนที่ผมเคยมาเมื่อ10กว่าปีก่อนนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้ขึ้นเหมือนกันครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่ามาถึงปั๊บซื้อตั๋วขึ้นได้เลยแต่ที่ไหนได้ต้องจองคิวนะครับต้องต่อคิวล่วงหน้าซึ่งนานมากเลยคนอยากขึ้นกันเพียบเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆไหนๆไหนๆไหนไหนไหนอะไรนักหนานะครับเรามากันที่กรุงวอชิงตันดีซีแล้วเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาแบบนี้เรามาพูดคุยกับคนที่นี่กันหน่อยดีกว่าครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวัคซีนบ้างวัคซีนที่ดีที่สุดในความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยคือยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า Do you get vaccinated?
Mm-hmm. I'm fully vaccinated.
Oh, and what is the best vaccine in your opinion?
I don't know. I heard people when I at my school, when school was still going, they said it was like hot people get Pfizer.
Yes.
That's what they said, or cute people get Pfizer, something like that. I got Pfizer, so I guess I'm cute.
Okay, I got Pfizer too. And have you ever heard about Sinovac vaccine?
No.
Ah, okay. Actually, it's the vaccine from China.
Oh, really?
Yep. Ah, okay. Thank you. Okay. Do you get vaccinated?
I did.
Oh, and what is the best vaccine in your opinion?
I got the Moderna, so I think the Moderna is the best.
Yeah. And have you ever heard about the Sinovac?
No.
Okay. Actually, it's like a vaccine from China.
Okay.
Okay. Thank you very much.
You're welcome.
Do you get vaccinated?
Yes.
Oh, and what is the best vaccine in your opinion?
I don't know. I just did the Pfizer because that's the one they offered. So I think the Pfizer.
Yes. And have you ever heard about Sinovac?
No.
Okay, thank you. ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าคำตอบที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้จากชาวอเมริกันทั้ง 3 คน คือความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ แล้วคุณล่ะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องวัคซีน เห็นด้วยไหมกับการที่มีบางคนบอกว่าวัคซีนที่ดีที่สุด คือวัคซีนที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเร็วที่สุด วัคซีนที่ดีที่สุดในความคิดเห็นของคุณคืออะไร ลองตอบกันเข้ามาได้นะครับ แสดงความเห็นกันเข้ามาได้เลย เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย วันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ Yes, and have you ever heard about Sinovac?
No.
No.
No.